วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ คอมมานโดกล้าตาย โดย สยุมภู ทศพล แฟนทอมแปดเครื่อง เอ วัน สิบสองเครื่อง กันชิปสี่เครื่องไอปากหมาสองตัวหัวหน้าคิดว่าพอไหมสำหรับการถล่มภูหมอกในวันพรุ่งนี้ ห้าปูนอ่านรายการเครื่องบินที่จะใช้ในการถล่มภูหมอกพรุ่งนี้เช้าให้หัวหน้าพยัคฆ์ฟังเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากแก หัวหน้าพยัคฆ์นั่งคิดอยู่พักหนึ่งดึงรายการจากมือของฮาปูนไปดูอีกครั้ง ผมคิดว่าคงพอแต่ควรจะใช้พวกสปุกกี้เขามาช่วยด้วยเพราะถ้าพวกมันเกิดย้อนขึ้นมาตีเราทางนี้เราไม่รอดแน่ กระสุนปืนกลที่ยึดได้ก็มีเพียงพอที่จะยิงได้เพียงไม่เกินสองชั่วโมง อันนี้เราสามารถขอโดยตรงจาก Border Control ไม่จำเป็นต้องใส่ลงในรายการนี้ก็ได้ ทางเนี้ยผมไม่ห่วง ผมห่วงแต่ทางเจ้าเพลิงนะสิไม่มีอะไรช่วยสักอย่าง ผมว่ามันต้องมีแต่ไม่เช่นนั้นมันคงไม่กล้าให้ผู้เชี่ยวชาญติดตามไปด้วยหรอกคุณก็รู้ว่าไอ้พวกไอ้กันนั่นน่ะรักชีวิตของพวกมันยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดครับผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะส่งรายการเครื่องบินที่ต้องใช้ให้หอบังคับการลอยฟ้าทราบทางนั้นจะได้ตัดเตรียมเครื่องเอาไว้ให้พร้อม มูนบริมมูนบริมจากฮาปูนเปลี่ยนฮาปูนใช้วิทยุไดแน่ชนิด single sideband บิดความถี่ไปยังช่องความถี่ที่ได้ตกลงกันเอาไว้ก่อนออกเดินทางมาแล้วเรียกชื่อรหัสของกองบัญชาการลอยฟ้าเว้นระยะเรียกทุกๆนาที หลังจากการเรียกครั้งที่ห้าผ่านไป สัญญาณการตอบรับจากกองบัญชาการลอยฟ้าก็ตอบกลับมาฮาปูนจากมูนบริมมีอะไรว่ามาเลยขอรายงานการใช้เครื่องสำหรับแผนปฏิบัติการพรุ่งนี้พร้อมกับข่าวใหม่การพูดติดต่อระหว่างฮาปูนกับกองบัญชาการลอยฟ้ากระทำโดยใช้แผนประมวลลับที่ออกให้โดยกองบัญชาการใหญ่ของ ซี ไอ เอ ซึ่งตั้งอยู่ไส้ง่อนโดยใช้ชื่อรหัสประจำว่า Blue Chip พร้อมแล้วรายงานมาได้เลยฮาปูนเริ่มรายงานการใช้เครื่องบินให้กับกองบัญชาการลอยฟ้าทราบทั้งหมดเสียงจากทางโน้นหายไปสะอึดใจหลังจากสั่งให้เขาคอยก็ตอบกลับมา โอเคเราจะจัดทุกอย่างตามที่คุณขอมาและจะส่ง เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า มาอีกหนึ่งฝูงสำหรับต่อต้านอาวุธปลอมนำวิถีเพราะทางฝ่ายข้าศึกอาจจะมี พอใจไหมขอบคุณมากผมจะ standby วิทยุไว้ตลอดมีอะไรเปลี่ยนแปลงเรียกได้ตลอดเวลา ขอบคุณอีกครั้งเลิกกันครับเสียงการติดต่อขาดหายไปหัวหน้าพยัคฆ์แยกตัวออกไปตรวจดูความเรียบร้อยในการจัดกำลังป้องกันเพื่อตั้งรับการเข้าตีของกำลังฝ่ายขบวนการประเทศลาว ทหารเกือบทั้งหมดไม่ยอมนอนกันเลยเพราะในยามหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้คงไม่มีใครคิดถึงการนอนเป็นแน่กาเวาเสียงเรียกเบาๆดังจากโคนต้นไม้เมื่อเพลิงรบกำลังเดินตรงไปถึง มันเป็นสัญญาณบอกฝ่ายที่ได้ตกลงกันเอาไว้นั่นเอง มันเป็นเวลาเกือบหกโมงเช้าเมื่อเขาเคลื่อนเข้าไปถึงจุดนัดพบในเวลาขณะนี้ภายในป่ายังปกคลุมไปอยู่ด้วยความมืดจึงไม่สามารถจะมองเห็นหน้ากันได้ สัญญาณของฝ่ายนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับสอบถามผู้ที่เดินเข้ามาใกล้ตัวว่าเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า เสือโคร่งเพลิงรบรีบตอบสัญญาณบอกฝ่ายกลับไปทันทีเพราะถ้าขืนชักช้าอาจจะโดนกระสุนปืนจากพวกเดียวกันเสียงสวบสาบหลายเสียงเดินตรงมาหา บักสีนั่นเองเดินนำหน้าพวกสโคบที่เดินนำหน้ามาก่อนออกมาต้อนรับบักฝรั่งอ่ะยังบ่ฮอดเลยสงสัยหลงทางแล้วเด้อนี่ พอเห็นหน้าว่าใครเป็นใครบักสีก็เปิดปากรายงานทันทีสกายบลูยังมาไม่ถึงตั้งทั้งที่ออกเดินทางก่อนหน้าเขามาตั้งนาน เป็นไปได้มากทีเดียวที่มันจะหลงทางแต่พอเขาจะเอ่ยปากถามต่อเสียงฝีเท้าของคนก็ดังขึ้นทางเบื้องหลังเขาให้สัญญาณทุกคนรีบหลบเข้าที่กำบัง กาวเอาเงียบยังไม่มีเสียงตอบจากผู้มาใหม่ ทั้งหมดเตรียมยกปืนขึ้นประทับบ่าอยู่ในเตรียมยิงไปยังร่างตะคุ่มที่เห็นรางๆอยู่ กาวเอาเพิงรบถามขึ้นอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ร่างนั้นไหวเยือกเมื่อเพลิงรบพูดจบปืนทุกกระบอกเล็งตรงไปยังร่างนั้นตลอดเวลาเพียงแต่รอคำสั่งจากเพลิงรบเท่านั้น ผมผมลืมอย่ายิงพวกเดียวกันพวกเดียวกัน เสียงพูดสั่นๆเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกับร่างนั้นก้าวมาหาอย่างช้าๆเพลิงรบถอนหายใจอย่างโล่งอกเพราะเขาจำเสียงนี้ได้ดีมันจะเป็นใครไม่ได้นอกจากสกายบลูนั่นเองจำเอาไว้แต่เสือกลืมอีกแล้วก็โดนแน่ๆมีอย่างที่ไหนเสือกมาลืมเพียงคำง่ายๆแต่ฉันไม่อยู่ด้วยแล้วก็อยู่เดทแน่ๆนะขอโทษไอลืมไปจริงๆมัวแต่หลงทางอยู่เลยลืมไปหมด โอ้ยเหนื่อยจริงๆป่าแบบนี้ไอไม่เคยเจอมาเลยในชีวิตเดินยากระยำพอมาถึงมันก็ล้มตัวลงนอนเหยียดยาวแบบหมดแรงข้าวต้ม โดยไม่สนใจกับอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่มันแสดงออกมาทำให้เพลิงรบหนักใจเป็นอย่างยิ่งเพราะมันเป็นการแสดงว่าไอ้บ้าเนี่ยไม่เก่งจริงตามที่มันคุยเอาไว้เลยเพียงการเดินด้วยระยะทางไม่ถึงห้ากิโลยังหลงทางได้ และการแสดงกริยาไม่สนใจดีกับสถานการณ์รอบๆตัวในยามที่ตนเองเกิดความเหนื่อยอย่างหนักมันไม่ใช่วิสัยของนักรบที่จะนำมาใช้ในสนามรบเพราะถ้าขาดความควบคุมตัวเองเมื่อไหร่ ความตายเท่านั้นคือสิ่งที่นักรบคนนั้นจะได้รับ พวกสโคปที่เหลือต่างเริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆจนครบเจ้าแหลมหอบสังขารมาเป็นคนสุดท้ายพี่เพลิงด่าผมไม่ได้นะผมไม่ได้ถลายไปไหนอ่ะผมขึ้นไปเกือบถึงยอดภูเพื่อสังเกตการเรียบร้อยแล้ว แล้ววกกลับมาหาพี่นี่แหละแน่ไหมเล่า เสือกทำคุยอีกนะมึงขึ้นไปพบอะไรมั่งรีบรายงานบอกมาดีกว่าแต่บุเล่นสำนวนอยู่อย่างเงี้ยโดนแน่ๆมึงอะโธ่พี่เพิงก็ให้ผมพักหายใจหายคอก่อนก็ไม่ได้ขอเวลาอีกสิบนาทีนะผมจะเขียนแผนที่ให้พี่ดูอย่างละเอียดเลยพวกสโคปกระจายกำลังกันออกเป็นวงกลมเพื่อระวังป้องกันตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆเจ้าแหลมนั่งเขียนแผนที่ง่วนอยู่คนเดียวส่วนสกายบลูนอนหลับเป็นตายด้วยความเหนื่อย ตามที่ผมพอสังเกตได้เมื่อคืนนะทางด้านนี้มีรังปืนกลประจำอยู่ แต่ผมไม่ทราบจำนวนแน่นอนนะเพราะมันมืดเหลือเกินน่ะ บริเวณตีนฐานของมันน่ะโล่งหมดไม่มีแม้แต่ต้นไม้สักต้นและผมเข้าใจว่าคงจะไปโดนกับระเบิดแน่ๆเพราะมันมีเส้นทางเดินเข้าออกเพียงเส้นเดียวเท่านั้นน่ะ มีอีกอย่างที่ผมไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันเป็นอะไร มองดูจากลักษณะภายนอกนะคล้ายกับรางยิงจรวดที่พวกเราชอบใช้อ่ะแต่รางของมันน่ะใหญ่กว่าแล้วมันตั้งเรียงกันเป็นแนวเต็มไปหมดทั้งฐานเลย หน่วยซุ่มโจมตีของมันก็คงจะมีนะเพราะผมได้ยินเสียงคุยกัน จากจุดห่างจากฐานของมันเกือบกิโลอ่ะแต่ก็ไม่ทราบที่อยู่แน่นอน หมดแค่นี้ครับมันสรุปรายงานตอนท้ายอย่างหน้าตาเฉย เพิงรบหยิบแผนที่ที่มันเขียนขึ้นมาพิจารณา แต่ก็ไม่ได้ความอะไรมากนะเพราะมันไม่เหมือนระบบแผนที่ที่เขาเคยเรียนมาเห็นมีแต่เส้นโยงกันเต็มไปหมดจึงใช้วิธีเอานิ้วชี้และให้มันอธิบายให้ฟังเฮ้ยไอ้เส้นขยุกขยิกตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงลำน้ำหรือทางเดินกันวะโธ่พี่เพิงก็แกล้งโง่ไปได้ลำน้ำที่ไหนมันจะไปอยู่บนยอดเขาแล้ว ที่ผมเขียนไว้เนี่ยนะมันเป็นทางที่พวกมันใช้เดินออกจากค่าย บ้านมึงนะสิเขาใช้เครื่องหมายแบบนี้แทนทางเดินไอ้ที่เป็นจุดเล็กๆบนพื้นดินน่ะข้างหน้าของฐานนี่มันแปลว่าอะไรวะ ทุ่นระเบิดไงครับ ผมหมายความว่าไอ้เส้นทางเข้าไปในค่ายมันเนี่ยมีอยู่ทางเดียวคือทางที่พวกมันใช้เดินกันนอกนั้นน่ะเต็มไปด้วยทุ่นระเบิด ก็มึงไปตอนกลางคืนน่ะแล้วทำไมเสือกรู้ด้วยว่าระเบิดมันอยู่ตามที่มึงจุดเอาไว้วะเพิงรบสอบถามมันอย่างงงๆเพราะเครื่องหมายที่มันแสดงเอาไว้ต่อให้ผู้เชี่ยวชาญด้านแผนที่มาดูก็คงจะไม่รู้ บางอย่างถึงให้มันอธิบาย มันเองก็ยังไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันแต่พอจะสรุปได้ว่าตอนหน้าของฐานเป็นที่โล่ง ยากที่จะหลบเข้าไปโดยที่ไม่ถูกพบเห็นรังปืนกลไม่ทราบจำนวนตั้งเรียงรายอยู่รอบๆค่อนข้างหนาแน่น พอจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าจะต้องเป็นแหล่งสำคัญของมันเลยทีเดียวแต่ไม่เช่นนั้นนะมันจะไม่ใช้ปืนกลจำนวนมากขนาดนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขายังไม่เข้าใจก็คือไอ้รางแบบจรวดที่มีขนาดใหญ่และตั้งหนาแน่นล้อมภายในฐานอยู่สกายบลูทุกบกขึ้นมาเพื่อถามข้อสงสัยอันนี้แต่ก็ยังไม่เป็นที่กระจ่างไอคิดว่ามันคงจะมีจรวดใช้แต่คิดไม่ออกว่ามันเป็นจรวดแบบไหนที่ใช้ฐานยิงด้วยไม้แบบเนี้ยถ้าจะว่ามันเป็นเครื่องยิงจรวดนำวิถีมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะในรางไม่มีเครื่องยนต์กลไกที่ใช้ในการยิงจรวดเลย ยอมรับว่าไอยอมแพ้ต่อปัญหาอันนี้ไม่เป็นไรอีกไม่นานเกินรอเราก็คงจะรู้ว่ามันเป็นอะไรนะ ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่พวกยูต้องการรู้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันตอนนี้เราต้องเคลื่อนย้ายด่วนเพื่อหาที่ที่ปลอดภัยกว่านี้เหลือเวลาอีกประมาณสามชั่วโมง การโจมตีจากเครื่องบินก็คงจะเริ่มขึ้น อยู่พร้อมที่จะเดินทางต่อหรือยังสกายบลูทำหน้าเยเกเมื่อเพลิงรบพูดถึงการเดินทางตอบออกมาด้วยน้ำเสียงอ่อยๆก็พอไหวนะแต่ถ้าจะเดินกันไม่ไกลนักอ่ะเมื่อคืนโดนหนามเล่นงานระบมไปทั้งตัวเลยเพลิงส่ายหน้าด้วยความอ่อนใจเมื่อเห็นกริยาอ่อนระหวยโรยแรงจากเจ้าของเสียงเขาเรียกย่านางทองสุขมาปรึกษาแผนการต่อไป เฮาสิย่างอีกประมาณห้าร้อยเมตรมาที่พิกัดเดลต้าเอ็กโคสองห้าแปดเจ็ดสองสี่ซุ่มตัวอยู่ในป่าแถวๆนั้นการเคลื่อนที่แบบเดิมแยกย้ายกันไปใส่สัญญาณบอกไฟร่วมสิบเอ็ดเข้าใจบ่โดยขน้อย บ่มีหยังสงสัยก็เฮ็ดโลดใส่ความเงียบไปมากที่สุดแต่ไผเกิดการปะทะให้ถอยโตออกจากผู้ทันทีบ่ต้องห่วงหมู่เด้ อย่านางทองสุขรับคำสั่งแล้วเดินออกไปบอกพรรคพวก พอทราบคำสั่งแล้วทั้งหมดก็เริ่มแยกย้ายกันไปคงเหลืออยู่แต่สกายบลูเพลิงรบที่กำลังสำรวจความเรียบร้อยของพื้นที่ครั้งสุดท้าย เมื่อกลบเกลื่อนร่องรอยเสร็จเขาก็พยักหน้าให้สกายบลูเริ่มเดินทางการเดินทางช่วงนี้ค่อยยังชั่วขึ้นเพราะจากแสงรางๆของเวลาเช้าก็พอจะมองเห็นเส้นทางที่ชายเดินและสภาพของป่าก็ไม่ทึบนักเกือบครึ่งชั่วโมงเสียงสัญญาณบอกฝ่ายถูกถามมาจากหลังต้นไม้ที่อยู่เบื้องหน้าของคนทั้งสอง เก้า สัญญาณรวมสิบเอ็ดก็คือฝ่ายถามจะถามเลขอะไรออกมาก็ได้ แต่ฝ่ายตอบจะต้องตอบตัวเลขที่สามารถรวมกับจำนวนตัวเลขที่ผู้ถามคนแรกถามมาให้ได้สิบเอ็ดพอดี สอง พอตอบเสร็จเพลิงรบก็พาสกายบลูเดินตรงไปยังต้นไม้ย่านางทองสุขนั่งคุกเข่าอยู่เพียงผู้เดียวพวกเข้าไปใส่เบิดล่ะหรือยังมาบ่ถึงมาหมดแล้วขาน้อยแต่แฝงตัวอยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมด ขาน้อยสั่งให้ห่างกันคนละเศร้าเมตรถาคำสั่งจากนายครู เจ้าแหลมอ่ะฮอดละบ่ มาโดนแล้วขาน้อยสินำนายครูไปหาย่านางทองสุขพาเพลิงรบและสกายบลูเดินลัดเลาะออกจากที่นั่นไปอีกประมาณห้าสิบเมตรบริเวณนั้นเป็นหลืบเขาเหมาะแก่การซ่อนตัวเป็นอย่างยิ่งนอกจากนั้นยังสามารถป้องกันลูกยาวได้ดีอีกด้วยถ้าไม่สังเกตให้ดีแล้วจะไม่สามารถมองเห็นได้เลยเพราะมีพวกต้นสาบเสือปกคลุมอยู่อย่างหนาทึบเอาเขาออกมากินกันได้แล้วนอนทาคำสั่งจะคอย เจ้าแหลมไปเอาวิทยุ เอช ที ทู จากบอกสีมาให้ด้วยห้ามใช้เสียงเด็ดขาดเด้อ หาปูนหาปูนจากเบอร์ด็อกหนึ่งสี่เปลี่ยน เสียงวิทยุใดแน่ที่หาปูนเปิดทิ้งเอาไว้ดังขึ้นเมื่อตอนเกือบแปดโมงสามสิบ เขารีบลงออกจากวงอาหารเดินไปหยิบปากพูดหูฟังทำการติดต่อกับไอ้ปากหมาเบอร์ด็อกหนึ่งสี่จากหาปูนกำลังรับฟังอยู่ช่วยบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเป้าหมายให้ทราบด้วยเปลี่ยนเป้าหมายคือยอดเขา สามพันสี่ร้อย ซึ่งอยู่ห่างประมาณหนึ่งกิโลเมตรไปทางทิศตะวันออก ของที่ตั้งของผมเข้าใจว่าข้าศึกมีปตอและจรวดต่อสู้อากาศยาน รายละเอียดนอกนั้นผมไม่ทราบ เพลิงรบที่ใช้วิทยุ เอส ที ทู ดักฟังอยู่ด้วย รีบกดปุ่มส่งวิทยุแล้วรายงานเป้าหมายเพิ่มเติมจากฮาปูนเบิร์ดด็อกหนึ่งสี่จากสโคปิเดอร์ขอรายงานรายละเอียดเป้าหมายเพิ่มเติมเปลี่ยนว่ามาเลยสโคปิเดอร์เรากำลังฟังท่านอยู่บนเป้าหมายมีรางส่งจรวดขนาดใหญ่ไม่สามารถจะทราบได้แน่นอนว่าเป็นจรวดชนิดไหนเข้าใจว่ามีปตอขนาด สี่สิบมิลลิเมตรตั้งอยู่บริเวณกลางฐานรับข่าวถูกต้องมีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมเจ้าแหลมรีบโบกมือทำสัญญาณเมื่อเพลิงรบจะพูดวิทยุต่อเป็นสัญญาณให้ทราบว่าข้าศึกอยู่ใกล้เขาเลยใช้วิธีการกดปล่อยสั้นๆยาวๆ สามสี่ ครั้งแล้วปิดวิทยุเจ้าแหลมคลานมากระซิบที่ข้างหูมันเดินออกมาประมาณสิบคนน่ะล่อมันเลยไหมพี่มันไม่เห็นเราหรอกผมออกไปเจียนมันเลย ไอ้บ้าเอ้ยมึงซ่าอีกแล้วกูสั่งให้อยู่เฉยๆเสือกทำซ่าอีกแล้วไปกลับไปประจำอยู่ที่เดิม และอย่าเสือกทะลึ่งอีกอะคราวนี้ฉันเก็บแกแน่นะเว้ยฮาปูนจากเบอร์ด็อกหนึ่งสี่เราจะยิงเสม็ดช่วยตรวจและปรับให้ด้วยรับทราบจวกเลย ไอ้ปากหมาฉากแวกพุ่งเข้าสู่เขาภูหมอกอย่างรวดเร็วจรวดมาร์กเป้าที่จะอยู่ใต้ปีกถูกยิงออกไปยังเป้าหมายแต่ขณะจรวดยังวิ่งไม่ถึงเป้าหมายอาวุธชนิดหนึ่งจากฐานภูหมอกก็พุ่งสวนออกมาขนาดของมันใหญ่กว่าจรวดที่ไอ้ปากหมายิงออกไปสักเล็กน้อยไอ้ปากหมาหักขวาสุดตัวพร้อมกับเชิดหัวขึ้น สองเสียงดังขึ้นและไล่กันเสียงแรกเป็นเสียงระเบิดของจรวดที่พุ่งกระทบกับยอดเขาภูหมอกเสียงที่สองที่ค่อนข้างเบากว่าเล็กน้อยมันเป็นเสียงของจรวดที่พวกข้าศึกยิงออกมา กระทบเข้ากับส่วนหน้าของไอ้ปากหมาเข้าอย่างจัง มันเสียบเข้าไปในลำตัวไอ้ปากหมาม้วนตัวควงติ้วอย่างเสียหลักเหมือนนกที่ถูกยิงด้วยหนังสติ๊กตรงหน้าอกและลิ่วลงสู่พื้นด้วยอาการดุจเดิมฮาปูนหลับตาลงด้วยความเสียวสยอง My God จรวดอะไรของมันเป็นแบบนั้นนะไอ้ไม่เคยเห็นเลยในชีวิตสกายบลูคลางออกมาด้วยความแปลกใจเมื่อเห็นรูปร่างของจรวดข้าศึกที่ยิงเข้าใส่ไอ้ปากหมาเพิงรบรีบคลานไปจับบ่าของสกายบลูกดลงให้หมอบลงตามเดิมเพราะมันโผล่ส่วนหัวออกไปจากที่ซ่อนด้วยความลืมตัว อย่าเพิ่งตื่นเต้นกันไปนะเดี๋ยวมีของดีให้ดูอีกเยอะขืนโผล่หน้าออกไปแบบเนี้ยจะไม่มีชีวิตอยู่จนได้ดูของดีนะเขาพูดด้วยเสียงเบาๆแต่แรงบีบจากมือของเขาทำให้มันถึงกับหน้าเหยเกด้วยความเจ็บ พยักหน้าแสดงความเข้าใจในสิ่งที่เขาพูด เพิงรบจึงคลายการบีบแล้วคลานกลับลงมาที่เดิม Border Control จากฮาปูน Border Control จากฮาปูน ฮาปูนรายงานกลับไปยัง Border Control ที่เชียงลมด้วยน้ำเสียงละล่ำละลักเมื่อเห็นไอ้ปากหมาตัวแรกถูกยิงดิ้นลงสู่พื้นดินและไม่ได้ยินเสียงการติดต่อจากมันอีกเลย ฮาปูนจาก Border Control มีอะไรว่ามาเรากำลังฟังท่านอยู่ Bird Dog หนึ่งสี่ถูกยิงตกไปแล้วขอคำสั่งปฏิบัติการด่วน Bird Dog หนึ่งห้ากำลังเดินทางไปแล้วทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงดำเนินตามแผนเดิมรับข่าวถูกต้องไหม รับข่าวถูกต้องดำเนินการตามแผนเดิมเลิกกัน